ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับครัวรินฟินเวอร์นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแกงหัวปลีใส่กระดูกหมูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันนะครับ ก็จะมีกระดูกหมูนะครับ ก็อันนี้กระดูกหมูผม ล้างเรียบร้อยนะแล้วนะครับ เอาไปขยำกับเกลือนะครับ เพื่อดับความคาวนะครับ แล้วก็ล้าง สองสาม น้ำนะครับ แล้วก็หัวปลีนะครับ อันนี้ผมหั่นแช่ไว้กับน้ำมะนาวนะครับ เพื่อที่มันจะได้ไม่ดำนะครับแล้วก็ส่วนประกอบนะครับก็จะมี ใบชะอมนะครับ แล้วก็มะเขือเทศในนี้นะครับ ผมหั่นไปแล้วนะครับ แล้วก็มีใบชะพูนะครับ แล้วก็มีกระเทียม มีหอมแดงนะครับ แล้วก็มีพริกแดงแห้งนะครับ แล้วก็มีกะปิครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาตำเครื่องแกงก่อนนะครับ เราใส่กระเทียมลงไปเลยครับ แล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็พริกแดง พริกแห้งแดงครับ เรามาตำกันเลยครับ พอพริกเริ่มแหลกนะครับ เราก็ใส่หอมแดงครับ ใส่ลงไปเลย ตำให้แหลกเลยครับ โอเคครับ เพื่อนๆ พริกกับหอมแดงแหลกแล้วครับ เราก็ใส่กะปิลงไปเลยครับ ประมาณช้อนหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลย ตำให้เข้ากันเลยครับ โอเคครับ ก็เข้าที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ไปทำกันเลยครับ โอเคครับ เพื่อนๆ เราตั้งหม้อนะครับ เราใส่น้ำมันลงไปหน่อยนึงครับ โอเคครับ เพื่อนๆ หมูก็ สุกแล้วนะครับ ก็จะจะหอมขึ้นมาเลยนะครับ หอมเครื่องแกงที่เราตำนะครับ ที่ใส่กับกะปินะครับ ก็จะหอมเลยครับ เดี๋ยวเรามาใส่หัวปลีกันเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ คนเลยครับคนให้เข้ากันเลยครับ เดี๋ยวเราปล่อยให้เดือดอีกนะครับ โอเคครับเพื่อน เดือดแล้วนะครับเราก็ใส่มะเขือเทศลงไปเลยครับ มะเขือเทศลงไป เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะครับ ใส่น้ำปลาลงไปนะครับครึ่งทัพพีนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย น้ำปลาร้าครับ พีครึ่งนะครับ แล้วก็คนเข้ากันเลยครับ คนให้เข้ากันเลยครับเดี๋ยวเราปล่อยทิ้งไว้ให้มันเดือดอีกสักพักหนึ่งนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดือดแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันหน่อยครับ อืม รสชาติโอเคเลยครับเพื่อนๆเพราะว่ามันหอมพริกแกงที่เราตำนะครับ พอเดือดเสร็จแล้วเราก็ใส่ใบชะพูลงไปเลยครับ แล้วก็ตามด้วยชะอม นะครับ เราคลุก คนให้เข้ากัน โอเคครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามา ตักใส่จานกันเลยนะครับมาชิมกันนะครับ ก็เราตักใส่ถ้วยเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองทำตามกันดูนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปทานก่อนนะครับแล้วพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ